ขณะเดียวกัน ผู้ที่มีหน้าที่ในการให้ความรู้ให้ความเข้าใจ อบรมสั่งสอนเด็กนักเรียนได้จับมือกันตำรวจประสานงานโรงเรียนหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียนณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ วันแรกเลยก็มีปัญหายาเสพติดมาแล้ว แล้วก็ได้ทำเสมอมา ผมก็เติบโตในสาย กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการส่วนท้องถิ่นเป็นจ่าจังหวัดกว่าจะเข้าโรงเรียนอำเภอ เป็นนายอำเภอมาทั้งหมด7อำเภอกับเรื่องของยาเสพติดโดยตรง แล้วก็อยู่ในสถานะของผู้ปฏิบัตินะ ในสถานะของฝ่ายอำนวยการคือบทความนะครับ แต่แน่นอนที่สุดนะปัญหายาเสพติดนี่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไขได้ง่ายๆ เพราะว่าสิ่งหลอกล่อแล้วก็อะไร กำไรเท่ายาเสพติดนะแม้กระทั่งใบกระท่อมนี่เมื่อก่อนไม่มีราคาเลยปัจจุบันกิโลเป็นนะครับในเรื่องของยาเสพติด ยาบ้าเฮโรอีนต่างๆเราไม่ต้องพูดถึงนะยาไอซ์อะไรต่างๆเป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าว่าตราบใดที่ต่างๆเป็นต้นนะครับ นี่คือพิษภัยแล้วก็มันมากับความต้องการของมนุษย์ก็คือความโลภ เพราะฉะนั้นเครือข่ายการขายการค้ายาเสพติดเนี่ยพวกเราก็คงจะทราบว่ามันกว้างขวางมากมายแค่ไหนเพียงไรนะครับ ในสิ่งที่พวกเราได้ในระดับของเราในเรื่องของการป้องกันระดับหนึ่ง ก็คือ ฝ่ายกระทรวงศึกษาธิการหน้าที่ตรงอยู่แล้ว40 คนที่เราสอนเราพูด เราคุยในเรื่องของพิษภัยยาเสพติดสัก35 คนก็เข้าใจแล้วก็เห็น พิษเห็นภัยแล้วก็ไม่เข้าใจไม่อยากจะ อะไรต่างๆนี่เป็นต้น แต่ว่าการที่เราทำหน้าที่ในฐานะที่กระทรวงศึกษาธิการในฐานะที่เป็นครูเนี่ยก็ช่วยเด็กช่วยเยาวชนได้เยอะด้วยนะครับ เรื่องยาเสพติดนะที่ผมเรียนให้ทราบก็คือมันมี สิ่งหลอกล่อให้คนเข้าคือพวกค้าพวกเสพพวกนี้ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมอย่างแท้จริงนะ เขาขายยาเสพติด เขามีเป็นพิษเป็นภัยกับ เยาวชนกับลูกหลานคนอื่น กับประเทศชาติอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นพวกกลุ่มนี้กลุ่มที่อยู่ในประเภทอายุ15 16 17นะจะเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะกลุ่มที่ สามารถที่จะชักจูงได้ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุมีผลระมัดระวังให้ดี เพราะว่ามันจะชักชวนชักจูงให้เด็กดีๆเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็โดยเฉพาะว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายการค้าได้อย่างดีเลยนะอยู่ในตามตำบลหมู่บ้านเราไป ลองดูไอ้ยาบ้าดีจะตายเห็นไหมลูกผู้ใหญ่เห็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คิดขึ้น แล้วก็โครงการนี้ไม่ได้ทำเฉพาะ จังหวัดตรังเท่านั้น แต่เป็นโครงการที่เป็น โครงการสำคัญมีการติดตามผลมีการรายงานผล ผมก็โชคดีส่วนมากถ้าเป็นเรื่องของยาเสพติดและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมอบผม เพราะว่า หลอกล่อชักจูงให้คนที่เข้ามาสู่กระบวนการยาเสพติดเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกิน นี่เราก็ต้องรู้เท่ารู้ทันมันพอสมควรนะครับ